เสียงลมแรงพัดผ่านแนวป่าตามชายแดนเสียงเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนของกองกำลังคึกคักกว่าปกติรัสเซีย ประเทศยักษ์ใหญ่ที่ทั่วโลกจับตาถูกกล่าวขานว่ากำลังก้าวเข้ามามีบทบาท ในภูมิภาคอินโดจีนอีกครั้ง หลังสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างกัมพูชากับประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่ารัสเซียกำลังส่งสัญญาณเตือนแรงต่อรัฐบาลฮุนเซน โดยเฉพาะหลังมีรายงานว่าความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนกำลังเริ่มขยายตัวและอาจลุกลามไกลกว่าที่คาดไว้ผู้สื่อข่าวในพื้นที่ชายแดนเล่าว่าคืนก่อนหน้านี้ รถถังและขบวนรถลำเลียงอาวุธเคลื่อนตัวช้าๆผ่านแนวสนามดินแดงทำให้บรรยากาศตึงเครียดเหมือนพายุที่กำลังจะเริ่มต้น ภายในศูนย์บัญชาการพนมเปญเสียงโทรศัพท์ดังไม่ขาดสายรายงานจากทุกจุดเริ่ม หลั่งไหลเข้าเหมือนคลื่นทั้งภาพโดรนทั้งข้อมูล จากแนวลาดตระเวนแม้รัฐบาลจะพยายามรักษาความสงบแต่บรรดาเจ้าหน้าที่กลับรู้ดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ธรรมดาอีกต่อไป มอสโกส่งคำประกาศแข็งกร้าวว่า หากกัมพูชายังเดินเกมเสี่ยงที่อาจทำให้เสถียรภาพภูมิภาคสั่นคลอนรัสเซียจะต้องเคลื่อนไหว ตามหลักประโยชน์ของตนทันทีแหล่งข่าวไม่ระบุชื่อเปิดเผยว่ามีการพบความเคลื่อนไหวแปลกๆของเจ้าหน้าที่ทางการทูตและทหารของรัสเซียในหลายเมืองสำคัญของกัมพูชาเป็นสัญญาณว่ามอสโกไม่ได้มองสถานการณ์นี้เป็นเพียงความขัดแย้งระดับภูมิภาคแต่เป็นเรื่องของอิทธิพลและเกมอำนาจที่มีผู้เล่นหลายฝ่ายกำลังแทรกสอด ขณะเดียวกันฮุนเซนที่เผชิญแรงกดดันจากนานาชาติอยู่แล้ว ก็ต้องรับมือแรงกดดันใหม่ที่คาดไม่ถึงเขาถูกกล่าวว่าออกคำสั่งด่วนให้กองกำลังตอบโต้และปกป้องพื้นที่สำคัญทันทีหวั่นเกรงว่า หากรัสเซียเข้ามามีบทบาทมากเกินไปอำนาจต่อรองของกัมพูชาจะลดลงอย่างรุนแรง แม้จะยังไม่มีคำประกาศใดๆจากรัฐบาลแต่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าการตื่นตัวของทหารตามแนวชายแดนคือสัญญาณว่าพนมเปญเองก็รู้ดีว่ากำลังถูกจับตามอง ในอีกฟากหนึ่งของชายแดนความเคลื่อนไหวของประชาชนเริ่มหนาตาขึ้นผู้คนกังวลสินค้าเริ่มถูกกักตุนการเดินทางกลางคืนถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัดมีคนกล่าวว่าสถานการณ์ครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมามันเหมือนมีบางอย่างกำลังจะระเบิด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าสาเหตุที่รัสเซียแสดงบทบาทมากขนาดนี้อาจเกี่ยวกับผลประโยชน์ เชิงยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคทั้งเส้นทางการค้าใหม่การขยายฐานทหารและความพยายามดึงกัมพูชากลับเข้าสู่วงอิทธิพลของตน บนโต๊ะประชุมในมอสโกรายงานข่าวลับถูกเปิดอ่านทีและหน้าล้วนกล่าวถึงความสั่นคลอนของรัฐบาลพนมเปญและโอกาสที่ทำให้รัสเซียสามารถกำหนดทิศทางภูมิภาคได้ง่ายขึ้นนักยุทธศาสตร์ชาวรัสเซียบางคนเสนอว่าการเคลื่อนกำลังหรือสนับสนุนอาวุธบางชนิดให้พันธมิตรในภูมิภาค อาจเพียงพอให้กัมพูชาลดความดื้อรั้นและหันกลับมาอยู่ในกรอบที่รัสเซียต้องการ สถานีข่าวต่างประเทศรายงานต่อเนื่องว่าการเสริมกำลังที่ชายแดนของกัมพูชาดูเหมือนจะเกิดขึ้นแบบเร่งด่วนและไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเจ้าหน้าที่หลายคนกล่าวอย่างเคร่งเครียดว่าคำสั่งขยับกำลังมาจาก ระดับสูงสุด แทบจะทันทีที่มีข่าวความเคลื่อนไหวของรัสเซียแพร่กระจายออกมา กลางดึกวันเดียวกันผู้สื่อข่าวชาวยุโรปที่ประจำอยู่พนมเปญส่งรายงานว่าฮุนเซนมีท่าทีวิตกกังวลผิดปกติมีการเรียกประชุมคณะความมั่นคงพิเศษตลอดทั้งคืนการสนทนาภายในประชุมถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดแต่แหล่งข่าวที่อยู่ใกล้บอกเพียงว่า มีบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้า ประชาชนในประเทศเริ่มสัมผัสได้ถึงความไม่แน่นอนอินเทอร์เน็ตบางพื้นที่ล่มเป็นช่วงๆเสียงรถทหารวิ่งผ่านถนนหลักกลางดึกมากกว่าปกติบางคนเปรียบสถานการณ์นี้ว่าเหมือนฉากเปิดของหนังการเมืองระดับฮอลลีวูดเพียงแต่ครั้งนี้ผู้ชมไม่ใช่คนนอก แต่คือประชาชนทั้งประเทศที่ต้องเผชิญความจริงด้วยตัวเอง กระแสข่าวที่ว่ารัสเซียหักเกมเขมร ทำให้ผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศจับตาอย่างใกล้ชิด หากมอสโกเดินเกมต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาคอาจเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วผู้เชี่ยวชาญหลายคนเตือนว่าความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเล็กน้อย อาจกลายเป็นประกายไฟที่จุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ในโลกการเมืองไม่มีการเคลื่อนไหวใดไร้ความหมาย และไม่มีสัญญาณใดถูกส่งมาโดยบังเอิญ เมื่อรุ่งเช้าแสงแรกส่องกระทบพื้นถนนเสียงข่าวจากสถานีต่างประเทศดังขึ้นทั่วประเทศโซเชียลร้อนระอุผู้คนตั้งคำถามว่า เหตุการณ์ครั้งนี้จะนำพากัมพูชาไปทิศทางใดจะเป็นการต่อรองเชิงยุทธศาสตร์หรือเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม ภาพดาวเทียมที่ถูกเผยแพร่แสดงให้เห็นแนวกำลังพลที่มากขึ้นทั้งสองฟากเหมือนสองนักรบที่ยืนประจันหน้ากันรอเพียงสัญญาณเล็กน้อยเพื่อก้าวเข้าใส่กัน และในขณะที่ดวงอาทิตย์ลอยสูงขึ้นในท้องฟ้าความตึงเครียดก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไม่มีใครรู้ว่าเกมนี้จะจบอย่างไรไม่รู้ว่ารัสเซียจะก้าวเข้ามาขนาดไหนและไม่รู้ว่าฮุนเซนจะต้านทานแรงกดดันจากทุกทิศได้อีกนานแค่ไหน สิ่งเดียวที่แน่ชัดคือทั้งภูมิภาคกำลังจับตาและทุกวินาทีที่ผ่านไปอาจเป็นวินาทีที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล